ว้าว
อะไรก็ได้ค่ะ <laughs> แตงเขา
นักท่องเที่ยวท่านใดที่สักการะองค์พระใหญ่เสร็จแล้ว และพร้อมที่จะเดิน Skywalk แล้ว รองเท้าสามารถสวมทับกับรองเท้าของท่านได้เลยนะคะ ไม่ต้องถอดรองเท้า เราเอาตะเข็บรอยต่อไว้ด้านหน้าค่ะ
อะไร
อ๋อตะเข็บรอยต่อไว้ด้านหน้า ถูกต้องละ
ตะเข็บรอยต่อไว้อ๋อตะเข็บรอยต่อไว้นั่นนะ โอ้ ฮะ
ที่จริงถ้ามันเป็นฤดูที่น้ำไม่ได้ ไม่ได้หลากแบบเนี้ยน้ำมันจะมาจบกันสามสายแล้วมันจะเป็นคนละสีอะนะ
จริงเหรอ
จริงแต่ว่าช่วงนี้มันหน้าฝน
สองสีคือยังไง
น้ำเยอะ สามสายแม่น้ำสามสายมันจบกันเป็นสองสีเคยเห็นทะเลไหมที่มันแบบว่าฝั่งหนึ่งจะเป็นน้ำเงินน้ำเงินฝั่งหนึ่งจะเป็นเขียวๆอันนี้ก็จะเหมือนกัน
อ่า
เพราะมาจากแม่น้ำคนละสาย จำไม่ได้ว่าแม่น้ำอะไรแม่น้ำน่านเหรอ แต่แม่น้ำโขงไม่ใช่ จำไม่ได้อ่ะอ๋อไกด์จำอะไรไม่ได้เลยค่ะขอโทษนะคะ แต่ก่อนเขากลัวมากเลยนะ
จริงเหรอ
เขาเดินนะคะสั่ง ตอนนี้
ไปดูตรงนู้นไหม อ๋อ ไปดูตรงโล่งๆ ได้ไหม ตรงนี้มาก
เอ้ยตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่เล็กไป
อืม ตรงไหน
ไม่สิจำไม่ได้อะตรงนี้วะ
อะไร อันนี้คือคนละสาย
อืม แต่นั้นเป็นแม่น้ำเล็ก
สูงนะเนี่ย
อือฮึ ถือดีๆนะมือถือ
ฮะ
ถือมือถือดีๆนะ ถ้าน้องร่วงก็คงจะแบบ ร้องไห้อะ
ปีนลงไป
บ้าแหละ Skywalk ไม่มีอะไร <laughs> สวยอยู่
สวยสวย
มาตอนนี้แหละกำลังดี ถ้ามาช่วงหน้าหนาวอ่ะเหมือนต้นหญ้ามันจะเหมือนมันเริ่มแห้งอ่ะ
อ่า
หน้าหนาวไม่ได้สวยนะช่วงนี้อะสวย
มันเขียวดีเห็นไหม
ถ้าอยากได้หญ้าเขียวๆต้องมาช่วงนี้แหละปลายฝนปลายฝนต้นหนาวกำลังดี
อ่า
ช่วงหน้าหนาวหน้าร้อนอะมันจะแห้งตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลแต่ว่าน้ำจะน้อย บางทีก็จะเห็นเป็นหาดตรงนี้เลย เหมือนตรงที่เราขับผ่านมาใช่ไหม
อ่า
มันก็จะเป็นหาดนางคอยหาดทรายขาว ช่วงหน้าร้อนอ่ะก็จะ เหมาะกับการที่เรา เหมาะกับการที่เราไปนั่งเล่นมากกว่า ช่วงนี้ก็มานี่แหละ เราจะไปอีกที่หนึ่งเราจะไปวัด
วัดเหรอ
พระพุทธบาทภูควายเงินดูกระต่ายกับเต่า ไม่รู้แต่ไม่รู้ไม่ได้มีจระเข้หรือเปล่า มันเหมือนสวนสัตว์เล็ก